ครัววิชณีย์สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเมนูผัดกะเพราหน่อไม้หมูสับกันค่ะ เราจะเริ่มจากใส่น้ำมันพืช แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกกระเทียมที่เราสับละเอียดไว้ลงไปผัดเลยค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้พริกกระเทียมเหลืองและมีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็จะใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดจนหมูสุก พอหมูเริ่มสุกดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้ปี๊บ เราก็จะต้มน้ำทิ้งประมาณสองรอบ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น แล้วก็นำมาผัดค่ะ จากนั้นจะปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำเล็กน้อย แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นสไลด์ แล้วก็ตามด้วยใบกระเพรา แล้วก็ผัดให้ใบกระเพราพอสลด ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดกระเพราหน่อไม้หมูสับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูค่ะ